คุณรู้ไหมนินจาที่เราเห็นในหนัง กระโดดข้ามกำแพง โยนดาวกระจาย ฟันดาบเท่ๆ ความจริงแล้ว จุดเริ่มต้นมันโคตรไม่เท่เลยนะ ย้อนไปศตวรรษที่ สิบห้า ญี่ปุ่นเข้าสู่ยุคเซนโงคุ บ้านเมืองเต็มไปด้วยสงคราม ชาวนากับซามูไรไร้สังกัด ต้องหาวิธีเอาตัวรอด เลยรวมกลุ่มฝึกศิลปะการซ่อนตัวในป่าเขา กลายเป็นจุดกำเนิดของนินจา สองแคว้นที่ดังที่สุดก็คืออิกะกับโคกะเพราะภูเขาล้อมรอบเหมาะกับการฝึกแบบลับๆ และไม่ใช่มีไว้แค่สังหารนะ นินจาจริงๆ คือสายลับ คอยสอดแนม ลอบเข้าไปวางเพลิงเผาคลังเสบียง หรือปล่อยข่าวลวงให้ศัตรูแตกตื่น อาวุธก็ไม่ได้เวอร์เหมือนการ์ตูน มีตั้งแต่ดาบสั้น เชือก คอนไฟ ไปจนถึงดาวกระจายเล็กๆ ที่ใช้ก่อกวนไม่ให้โดนจับได้ง่าย ๆ สุดท้ายแล้ว พวกโชกุนกับซามูไรใหญ่ ๆ ก็จ้างนินจาให้เป็นอาวุธเงาในสงครามทำให้นินจากลายเป็นตำนานลึกลับมาจนถึงทุกวันนี้ แล้วคุณล่ะ คิดว่านินจามีอยู่จริงในแบบที่เราเห็นในหนังหรือเปล่า